สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพา FC มารับชมแนวทาง หุ้นฮั่งเส็งนะคะทุกคนค่ะ VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 16 เมษายน 2568 นะคะทุกท่าน วันพุธค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่ 15 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 15 ใจให้เด่นอยู่ที่ 9 และ 2 นะคะ ทุกคนรอบเช้ามา 8 1 7 1 4 พี่น้องคะหลุดเบิร์ดแอดแลดพี่น้องคะบ่เขาจักโตบ่เขาฮอตเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคน รอบบ่ายนะคะ ทุกคนใจให้8และ7นะคะ ทุกคนคะ สักครู่นะคะ ทุกคน แอดมินกันลืมคิดเลขเดี๋ยวพี่น้อง ลืมคิดตัวเด่นนะคะ ทุกคนค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะ จะให้8และ7มา8 8 4 8 5 8มา2เด้งทุกคนคู่8 4กับ8 5ใจโบได้จับให้จักคู่พี่น้องค่ะจับแต่8 3พี่น้อง เลขเด่นประจำวันรอบบ่าย8มา2เด้งนะคะ ทุกคนตัวเด่น8ก็มา2เด้งเนาะค่ะทุกคนรอบบ่ายสำหรับห้างวีเนาะค่ะทุกคน เอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้องมือนี้เลขเด่นประจำวันเลข3หลุดค่ะทุกคนค่ะลุ้นต่อวันที่16นะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนสำหรับวันที่16จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้1และ7ค่ะ มาดูความน่าจะเป็น1881 1331 1441 1991 1001 1771 7ค่ะ7887 7337 7447 7997 7117 7667 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่8และ3นะคะทุกคนค่ะ8ค่ะ8118 8778 8998เอา8338พี่น้อง8448 8998ขอโทษขอไปนะคะทุกคน8668ปากมา89พี่น้อง เขียน833ค่ะทุกคน3113 3773 3443 3993 3553 3223นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะมาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ1783นะคะ FC ขา1881 1331 1771 7887 7337 8กับ3รอบบ่าย8118 8778 8338 3113 3773 FC ขานี้ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลข4และเลข9สำหรับเลข4และเลข9นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่1และ7เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น1441 1991นะคะ7ค่ะ7447 7997 8กับ3และ4กับ9เป็น8448 8998 3ค่ะ3443 3993นะคะทุกคนค่ะประมาณนี้พี่น้องไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน ชอบก็ให้ตามนะคะทุกคนค่ะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านพี่น้องสถิติมีเขามีหลุดบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้า เด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันด้วยพี่น้องมีเขามีหลุดทุกมือบ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ได้ทันที นะคะทุกคนถ้าชอบตัวเด่นนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 16 เมษายน 2568 วันพุธ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับคลิปนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนพี่น้อง สวัสดีจ้า